ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะฮะ ก็อันนี้เป็นเราจะเรียกว่าเป็นส่วน Input ของทฤษฎีระบบก็ได้นะ ส่วน Input ก็คือเป็นฮาร์ดแวร์อย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งประกอบด้วยอันนี้เป็นทั้งฮาร์ดแวร์นะแล้วเป็นส่วน Input นะ ตัว CPU นี้เป็นส่วนประมวลผลนะเรียก processing นะฮะ ส่วนคีย์บอร์ด แล้วก็เมาส์นะฮะ เป็นส่วน Input เป็นส่วนป้อนข้อมูลนะฮะ จอภาพเป็นส่วนแสดงผลนะฮะ Output แล้วก็เมาส์นะเมาส์ก็เป็น Input อย่างหนึ่งนะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นส่วนฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์นะ เช่น SSD เนี่ยเป็นฮาร์ดดิสก์นะฮะ แล้วก็กล่องคอมพิวเตอร์นะกล่อง PC ของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ข้างล่างนี้ติดกับสายล่างซ้ายเนี่ยเป็นส่วนเก็บไฟเรียก power supply นะ ทั้งด้านขวาของ power supply ก็เป็นCD ROM นะฮะ ขวาของ CD ROM ก็เป็น RAM นะ เป็น RAM แล้วก็ขวาล่างสุดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า main board หรือ motherboard นะฮะ เป็นตัวที่จะใส่อุปกรณ์อื่นๆเข้าไปบนบอร์ดเนี่ยนะ ต่อไปดูหูฟังนะหูฟัง หูฟังนี่เป็นไมโครโฟนเนี่ยเป็น Input นะ แล้วก็ถ้าเป็นหูที่เสียงออกมาเนี่ยเป็น Output นะฮะปรินเตอร์เนี่ยเป็น Output นะ ส่วนผลิตผลผลิตเป็น print เอกสารออกมาเนี่ยเป็น Output นะฮะ ก็มีทุกส่วนนะ ส่วน Input Output Processing Processing ก็มีอันเดียวคือตัว CPU เป็นตัวประมวลผล แต่จะประมวลผลได้ก็ต้องทำงานร่วมกับหน่วยความจำนะฮะ คือ RAM แล้วก็ Hard Disk นะฮะ อันนี้ก็เป็นฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์นะ เป็นฮาร์ดแวร์องค์ประกอบหนึ่งก็คือฮาร์ดแวร์ ตัวต่อไปนี่เป็นพอร์ต พอร์ตของคอมพิวเตอร์ก็คืออุปกรณ์เชื่อมต่อ พอร์ตมีหลายชนิดนะ มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนไป ตัวอย่างง่ายๆ คือ USB ในปัจจุบันก็เป็น USB Type A Type C แล้ว คือปรับขนาดไปนะฮะ ตัวพอร์ตของโทรศัพท์เนี่ยในการเชื่อมโยงในการใช้สายชาร์จ หรือเสียบหูฟังเนี่ยก็มีการปรับขนาดไปแล้ว เดิมในขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ปรับขนาดไปเรื่อยจนเป็น Type C แล้วนะ Type A Type B Type C แล้วก็ตัวพอร์ตเก่าๆ ก็จะเสียบไม่ได้ มันก็เป็นกลยุทธ์ทางการค้าอย่างหนึ่งว่ามันจะเปลี่ยนสินค้าตัวเสียบเสียบเนี่ย ตัวเก่าๆใช้กับสินค้าใหม่ไม่ได้นะ Type C ก็ต้องซื้อใหม่นะ อันนี้คือต้องซื้อใหม่ แล้วก็มีพอร์ตของพวกจอนะ พอร์ตของการ์ดจอก็คือพอร์ตของจอนะพอร์ตของลำโพง ของอุปกรณ์ audio พอร์ตของปรินเตอร์นะ ก็คือต้องมีการเชื่อมต่อกับพอร์ต ต่างๆเหล่านี้นะ ต่อไปก็เป็น CPU นะฮะ จริงๆ CPU ในโลกนี้มีหลายยี่ห้อมากแต่ว่าที่ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าใช้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็คือ Intel Pentium เนี่ยแล้วก็ Intel แล้วก็มี จริงๆมันมี อย่างอื่นด้วยนะแต่อันนี้ในภาพนี้เป็น Intel อย่างเดียวของ แล้วก็ Intel Core i ต่างๆนะ Core i Core i3 Core i5 Core i7 Core i9 Core ตัวเลขสูงๆก็จะราคาก็จะสูงขึ้นนะฮะ จริงๆจะมี ฮาร์ดดิสก์หลายยี่ห้อนะแต่ในภาพนี้ก็เป็นตัวอย่าง ที่ในประเทศไทยเราใช้CPU ที่เป็น Intel เยอะมากเลยนะ ก็จะมี CPU จะมี AMD นะแล้วก็มีของ NVIDIA ซึ่ง เป็นเจ้าตลาดของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย NVIDIA แล้ว ก็ยังมีถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็จะ CPU ของมันก็จะมีชื่ออื่นนะเช่น iOS แล้วก็เช่น Snapdragon นะของสกุล Oppo Vivo Huawei เนี่ย Snapdragon นะ แล้วก็เป็น Hertz นะความเร็วของมันจะเป็นเมกะเฮิรตซ์นะ อันนี้เป็นสล็อตการใส่ของRAM นะ RAM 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 ก็มีชนิดต่างๆนะฮะ RAM เก่าๆเนี่ยมันจะเนี่ยตัวเสียบมันจะเป็นแบบนี้นะช่องหนึ่งประมาณ8เมกนะฮะ นี่คือเขาเรียก HD RAM นะฮะเป็นตัวใหญ่ มันจะใหญ่กว่าถ้าเป็นของ แล็ปท็อปเนี่ยมันก็จะเล็กกว่านี้ ตัวของ PC นะเป็นเขาเรียก HD RAM ในรุ่นใหม่ๆก็จะตัวเล็กกว่านี้นะช่องหนึ่งก็8เมกนะ8เมกะไบต์ อันนี้เป็นเมนบอร์ดหรือ motherboard นะเป็น หลักเขาเรียกว่าบอร์ดหลักของคอมพิวเตอร์ที่จะเสียบอุปกรณ์ต่างๆเข้าไป มันจะต่อกับไฟได้หมดนะที่ในบอร์ดของมันเนี่ยจะมีไฟหล่อเลี้ยงทั้งหมดเลย เวลาเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต้อง บางจุดก็ต้องใช้ ตัว บักเกลียฮะเชื่อมต่อติดเข้าไปกับบอร์ดเลยนะฮะ ก็จะมีอันนี้เป็นต่อไปเป็นระบบแลนระบบเครือข่าย ก็จะมี 3 ระดับคือ local area network คือภายในองค์กร ถ้า MAN เนี่ย metropolitan เนี่ยก็คือภายในเมืองนะฮะ ถ้าอินเทอร์เน็ตทั่วโลกเนี่ยเราเรียกว่า WAN Wide Area Network นะฮะเป็นอินเทอร์เน็ตนั่นเองอะ เชื่อมต่อกันทั่วโลกทั่วทั้งโลกนะฮะ ก็คืออันนี้คือเป็นระบบเครือข่ายก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของระบบสารสนเทศใน ตามตำรานะฮะที่แบ่งองค์ประกอบของระบบสารสนเทศไว้นะ ระบบเครือข่ายก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันนะมีทั้งไร้สายและ มีสายและไร้สายนะ wireless computer นั่นเอง มาดู โทรศัพท์มือถือในปัจจุบันนะฮะที่ขายดีที่สุด ในโลกนะเดิมเนี่ย หลังจาก iPhone ตีตลาดเนี่ยตอนนั้น iPhone เป็นอันดับหนึ่งนะ แต่ iPhone ราคาสูงมากแล้วก็ตัวรุ่นใหม่ๆของ iPhone ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีลูกเล่นใหม่ๆเยอะขึ้นมามากใช่ไหมฮะ ก็สำหรับคนที่ เงินในกระเป๋าน้อยเขาก็มองไปที่ของจีนนะฮะเดิมเนี่ย iPhone เสร็จก็จะมี iPhone ก็บริษัท Apple เนาะ ก็จะมีซัมซุงทำขึ้นมาแข่ง จนปีมีอยู่ปีนึงฮะซัมซุงได้ส่วนแบ่งการตลาดสูงกว่า Apple นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นของจีนนะฮะ ของ Apple เนี่ยระบบบริการ iOS นะฮะ iOS ปัจจุบันเป็น iOS 9 มากกว่า 9 ไปแล้วมั้งนะฮะแต่ว่าใช้ แล้วก็ของแต่เป็นของ Samsung แล้วของค่ายจีนเนี่ยจีน ของค่ายจีนก็จะมี Oppo Vivo Xiaomi นะ จริงๆมีหัวเว่ยด้วยตอนนี้ถูกกีดกันทางการค้าไปเรียบร้อยแล้วก็คือ ของอเมริกา Google ไม่ยอมเข้าให้เข้าไปเล่นได้ ในของหัวเว่ยก็เลยเจ๊งเลยไม่มีคนซื้อเลยเพราะมันเล่น Google ไม่ได้นะฮะ ต่อมาก็มา ถ้าเป็น Oppo ค่ายจีน Oppo Vivo Xiaomi Samsung นี่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะ ถ้าใครไปเล่น Android แล้วกลับมาเล่น iOS นี่เล่นไม่ได้เลยนะมันเล่นยากกว่ากัน Android เล่นมันจะเล่นง่ายกว่านะฮะ แต่ราคาก็ถูกกว่ากันมากเลยนะ มากกว่าครึ่งนะฮะครึ่งต่อครึ่งเลย ไอโฟนราคาได้30,000ไอ Oppo Vivo เนี่ยหมื่นต้นๆก็เล่นได้แล้วแล้วก็ลูกเล่นต่างๆเนี่ยมันมีหมดแล้วไงมีของสมาร์ทโฟนเนี่ย มีหมดแล้วแล้วก็เล่นได้ง่ายกว่านะ ไอ้ก๊อปหน้าจอแบบยาวเนี่ย Apple ไม่มีนะแต่ค่าย Android มีหมดแล้วก๊อปหน้าจอแบบยาวเนี่ยบางทีเราต้องการก๊อปเอกสารยาวๆใช่ไหมก๊อปทั้งหมดเนี่ย Apple ไม่มีนะ Apple ลูกเล่นแบบนี้ Apple ไม่มีและ Apple เนี่ยเวลาจะดาวน์โหลดอะไรนี่ต้องใส่ ID อะไรวุ่นวายไปหมดเลยนะวุ่นวายมาก App Store Play Store ของ Apple นี่ดาวน์โหลดยากมากต้องถาม ID แต่ปลอดภัยนะไอ้ไวรัสไม่ค่อยมี แต่ของค่าย Android เนี่ยApp Store Play Store ของ Android นี่ดาวน์โหลดง่ายมาก ดาวน์โหลดง่ายแต่ว่า มีแอปที่มัน อะไรนะขายของแล้วก็ เกมอะไรที่มัน ติดมันใส่อะไรมาวุ่นวายไปหมดเลยนะมันใส่บังคับใส่อะไรลูกเล่นเข้ามาที่มัน คนเล่นคนใช้คนซื้อมาไม่อยากได้ก็มีนะแอปบางตัว <laughs> มันใส่มันบังคับใส่เข้ามาถอนก็ไม่ได้ ถอนไม่เป็นว่ามันจะถอนยังไงไม่รู้